วันนี้เรามาทำเมนูง่ายๆกับเคาน์เตอร์เตาแสนพิเศษกันค่ะที่เราเลือกใช้ทำกับข้าววันนี้ก็จะเป็นรุ่นงาหินขัดไซส์พิเศษเตาแก๊สออโต้สองหัวสีเขียวค่ะก่อนอื่นเราก็มาเตรียมวัตถุดิบที่จะทำกับข้าวกันเลยค่ะวันนี้ก็จะทำเมนูผัดวุ้นเส้นและแกงกะทิหมูค่ะ
รุ่น ก่อน ค่ะ
เตรียมวัตถุดิบให้พร้อมก่อนที่จะลงมือผัดค่ะส่วนหมูหั่นชิ้นเล็กๆแบบนี้เลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
แกงกะทิของเราก็จะใส่มะเขือเข้าไปด้วยค่ะเตรียมวัตถุดิบเสร็จเรียบร้อยเราไปลงมือทำกันเลยค่ะทุกคน
ค่ะ ค่ะ
ชอบเคาน์เตอร์เตารุ่นนี้มากเพราะมีพื้นที่เยอะยืนทำกับข้าวได้สองคนแบบนี้เลย
ชน
และรุ่นนี้ยังสามารถวางหม้อได้ถึงเบอร์หกสิบอีกด้วยเคาน์เตอร์เตาใหญ่แบบนี้แต่เป็นงานแยกสองชิ้นสามารถยกเคลื่อนย้ายได้อย่างสะดวกนี้เราก็ใช้งานกันมา
และ เห็น ส รุ่น
ห้าหก ปีแล้วค่ะ ใช้งานจริงทุกวันเพราะทำกับข้าวให้ช่างทานค่ะ
ใช้
เตาแก๊สสามารถเปิดใช้งานพร้อมกันได้ไม่เกิดอันตรายเคาน์เตอร์เตาไซส์มาตรฐานยืนทำกับข้าวได้สบายไม่ต้องก้มให้เมื่อยไฟแรงไฟเบาได้ตามที่ต้องการกับข้าวกับเตาโบราณ
ค่ะ เคา ปรับ ทำ
ไฟแรงกับข้าวสุกเร็วแน่นอนตอนสุดท้ายโรยหน้าด้วยใบโหระพาหอมมากๆค่ะทำกับข้าวเสร็จเรียบร้อยก็ปิดเตาแก๊สได้เลยค่ะใส่จานกันเลยค่ะ
ขั้น ค่ะ ตัก
บอกเลยว่าหอมมากแกงกะทิของเราก็เสร็จพร้อมกันเลยค่ะสำหรับใครที่กำลังมองหาเคาน์เตอร์เตาที่สวยแข็งแรงทนทานและใช้งานสะดวกแนะนำเคาน์เตอร์เตาแบบนี้เลยค่ะ
แกง ค่ะ แนะ
บอกเลยว่าตอบโจทย์ได้หลายคนแน่นอนทางร้านก็ไม่ได้มีแค่แบบเดียวนะคะ
และ
ยังมีให้เลือกมากมายอีกหลายแบบทั้งแบบเตาแก๊ส
มี
เตาถ่าน เตาฟืน เตาปิ้งย่าง และเคาน์เตอร์ซิงค์ล้างจานร้านมีบริการจัดส่งทั่วไทยอีกด้วยใครที่อยากจะแต่งบ้าน
ทาง ใคร
แต่งสวน แต่งห้องครัว มาช็อปสินค้าที่นี่ไม่ผิดหวังแน่นอนราคาสบายกระเป๋ามากค่ะทุกคนอย่าลืมมาสั่งซื้อสั่งจองกันนะคะ
แถม อย่า